ได้ยินฮอดอยู่วัด สบายดีเด้อพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหลอยอินดี้พี่น้องจ้า แม่ปุ้งเข้าป่าหาเห็ดอีกแล้ว กับบ่าวอ้อย มื้อนี้มากันสองคนพี่น้อง สะเบียงพร้อม บ่าวอ้อยน่ะถือถุงย่าม อัน ถือน้ำ ถือขนม ถือนมเพิ่นน่ะ ไป
ไป
มื้อนี้มาสองคน เพราะว่าแม่น้องเมยบ่ได้มา เพิ่นมาหลายมื้อแล้วเบิด <laughs> ตะกี้บ่มีแล้วว่าสิมานำ พอดีแล้วสิขึ้นสวรรค์มื้อนี้พี่น้อง ก็เลยมาสายเดี่ยวมื้อนี้ สองผัวเมีย ไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้อง
ไป
ก่อนสิไปเบิ่งกะฝากเป็นกำลังใจให้แม่ปุ้งเด้อพี่น้อง แล้วก็เบิ่งคลิปอย่าข้ามโฆษณาเด้อเนาะ <laughs> เพื่อแม่
มีหยังติดกินหน้าผาก ยุงบ่ ไป
น้อง
ไปพี่น้อง ไปลุ้นนำกันเนาะ ว่าสิได้เก็บน้อยเก็บหลาย เฮาเข้ามาป่าใหญ่เด้ เฮามาวานนี้ก็ได้เก็บหลายเติบอยู่
น้ำไฟนม
กินบ่เบิดแล้วบ่มาให้เลย มันเป็นทางลงบ่ทางนี้ ไป ไป ไปทางไหนก็ได้ แล้วแต่มักโลด
มาสามคนเลย ลืมว่า
ไปลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเนาะ
ใส่เกิบบุกได้
สุดเพิ่น มาวานยังเห็นจูมอยู่เด้
พ่อใหญ่นะกายเข้ามาแล้วบ่ได้น้อยหนึ่งเลย
เห็นกระต่าน้อยพอได้แกงมันจะ ลุยพี่น้องมื้อนี้เนาะ
สิมีแฮงย่างบ่ พูดภาษาเอ้ย ช่วงนี้ตื่นอีกแล้ว
เดี๋ยวไปลุ้นนำกันเนาะพี่น้องบัดนี้เนาะ
เจอแล้วนี่ โอ้ย กระแดงตายเลย
กระแดงแดดตาย
โอ้ย เอาแสงขึ้นอยู่ ดอกน้อยหนึ่งพี่น้องเอ้ย
ที่
เขาก็ยังพอแพ้แวะอยู่ ส่ำนี้แหละ
ใส่
ลำเก่า
เก็บลำเก่าพี่น้อง คือว่าเห็นอยู่ดอกหนึ่งนี่ บ่แม่น พี่น้อง แม่ปุ้งพ้อแล้ว
แม่ปุ้งเจออีกแล้ว คือเห็นตัวนี้ โอ้ย คือเห็นเห็ดสามดอกค่ะพี่น้อง
โอ้ เดี๋ยวเคลียร์เบิ่ง เดี๋ยวหาเบิ่ง มันสิออกยายไปคือเฮาหาเห็น ตอนเห็นเมื่อวานนี่แหละ ออกสามดอกพี่น้อง
โอ้ย
หมู่มันต้องอยู่แถวนี้แล้ว
ทางกับบ้านเลยนี่ วานยังคิดบ่มีไผเห็นแล้ว
นี่ หามึงกับ
เด่นดอกนี่
นี่ อยู่แถวใบตองนี่
มันอยู่ในต้นใบตองนี่นะคะ ต้องฝากมาเลยพี่น้อง รถเข้ามาเลย รถเข้ามาเฮ็ดบ่
เออ
อุ้ย นี่
หา หา ว้าว แม่ปุ้ง
มาแล้ว คนมา
คนมาอีกแล้ว
รถเข้ามา อย่าปากเด้อ สิจับขึ้น ว้าว พี่
สะออนบ่พี่น้อง ป๊าด
โอ้ย แม่ปุ้งมาแล้ว
แม่ปุ้งมาแล้ว พุ้น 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 พุ้น
คนมา
โอ้ ย้ายไปพุ้น
เขาสิบ่ได้ปากเลยพี่น้อง
เก็บ
รถเข้ามาแล้ว นี่เก็บอยู่ในข้างทางนี่ พอดีเก็บซ้ำนี่งามเนาะ
ไง
หมดลิ้นเด้อ
มือกล้องถือมือลิ้นต่ออีกแล้ว
มันดอกบ่ใหญ่ซ้ำนี่แหละ เห็ดปวกเขาดอกรอบสุดท้ายแล้ว อย่ามาเด้อ ขี้อยู่ คิดว่าสิบ่มีคนเนาะ เอ้ย
แม่ เก็บแบบนี้ละม่วนพี่น้อง เดี๋ยวๆ ได้พี่ ดอกใหญ่เติบเลยพี่น้อง
แดดกำลังออก ประมาณแต่ตี 5 เฮาตื่นแล้วเนาะ เก็บเห็ดแบบคิดฮอดหัวหน้าพี่น้อง คิดฮอดบ่าวมี เพราะว่าวิวเราดี คันเก็บเลยเนาะเฮ้ยเนาะ คันเราได้คลิปเก็บเห็ดนั่นแหละ วิวเราดีพี่น้อง
พี่ มาเด้อพี่น้อง เก็บเห็ดนำแม่ปุ้ง
แม่ปุ้งมาแล้ว แต่จักสิหมู่ใหญ่หรือบ่ ยังสิหาอีกอยู่นี่
มันสิเคลียร์หาอีกอยู่เนาะ ส่วนหลายมันจะออกเป็นหมู่จุ่มหนึ่งจุ่มหนึ่งแล้วก็ย้าย
โอ้ แถวนี้มันสุ่มเลยโอ้ย
เดี๋ยวหาเบิ่งอีกก่อนพี่น้อง โอ้ย เจอของดีอีกแล้วพี่น้อง หมู่หนึ่ง ป๊าดโธ่ เฮ้ย เร็ว มาเร็ว นี่ จักดีละนี่ พี่ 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 ป๊าดโธ่
เก็บเลย
อันนี้เก็บ
หมดลูกเด้อ ยังอยู่
พี่น้องมาอีกแล้ว
เห็นไปเรื่อย
ๆ เห็นบ่อนละจุ่มสองจุ่ม บ่อนนี้มันบานแนมเลยเห็น
เก็บจนเมื่อยพุ้นแหละ
โอ้ มันบานแล้วนี่ โอ้ย นี่พี่น้อง
มันสิกระแดงปลายขานี่
แม่น มันสิกระแดงอันนี้นะ
นี่
อุ้ย กระแดงเลยนี่ เสียดายเนาะ ตัวใดพ่นวิดใบตองมันก็กระแดงนี่
นี่
แดงไปเลย มึงดูเฮ้ย
คนฮ้องสวดๆ ก็สิบ่มีคน
หมานอีกแล้วพี่น้องเอ้ย
บ้านนี้
เห็ดปวกเจอเห็ดปวก
โอ้ยพี่น้อง
สองผัวเมียนี่หมานอีกแล้ว
แม่ปุ้งหมานอีกแล้ว แม่ปุ้งหมาน หมาน อันนี้คือเห็ดปวกนะจ๊ะ
เห็ดปวกจิกเด้อพี่น้อง
มา
เอาเก็บ
คนสิมา มันจุ่มตัวนี้ ทำไมมันจุ่มสิบ่เห็นเลย บานจังเห็น ใครยังดอกขาวเนาะ
เนี่ย
เขาเจ้าลงไปแล้วเฮ้ย บ่อนเฮาเก็บเมื่อวานนี่ หมดลีพี่น้อง เจ็บเด้อ
ตอดข่อยเลยเด้
ยาเขาบ่ได้ถือมา
ปาดโธ่
ปาดปาดเอารถมัน ขาไม่ลึกนะ พี่น้องจ๋า ฝากเป็นกำลังใจให้แม่ปุ้งเด้อ หอมคืออีหยังไอ้เห็ดอันนี้ คนก็สร้างบ่เข้ามาเนาะ คือบอกยายเข้ามาแต่วานยายบ่เห็นเลยเนาะ
เข้ามาก็บ่เห็นมัน มันอันนั้น
คันย่างไวแล้วบ่เห็น
ย่างไวบ่เห็น คันบ่เขี่ยเบิ่ง
ข้อยเห็นแล้วลงมาแล้วข้อยก็เลยบ่ลงมาแถวนี้ว่า
นี่พี่น้อง
เพิ่นมาเห็นดอกหนึ่งอยู่ไปไสล่ะ
ข้างหน้าอันเด้อ เออ
อยู่ผู้เดียวอะ
คืออยู่ผู้เดียวเด้หมู่มัน นี่นะพี่น้อง มันยังบ่พ้นซ้ำนี่นะ
ออกยายไปนะ
เห็ดออกไปแล้วนี่ ออกยายไป มันบ่ออกเป็นหมู่แบบเรียงกันละสาย โอ้ย พี่น้อง เห็ดนี่ยังออกอยู่ เห็ดอะไรนะ มองบ่ เห็ดแดง
กระแดงหมดเลย
เสียดายเลย ตัวนี้นะยังบ่กระแดง มันอยู่ในใบนี่
นี่คือดอกเห็ดขอร้อนตัวนี้ เก็บมาดูในมือ
มือเขี่ยหัก มันเหี่ยว
มันจะเป็นนี่ คือสิกะ
นี่พี่น้อง เจออีกแล้ว
ตาบ่ดีบ่ได้เด้อ บ่ซ้ำนึงบ่เห็นมันเลย
เห็นดอกเดียวมันบ่ได้เห็น แล้วเขามาเปิดเบิ่งเห็น
โอ้ย เขาเก็บเลยทางลุ่มเลย เสียดายเขาไปลัดหน้าสะลอยพี่น้อง เจ็บแตน
เขี่ยหัก
เก็บโลด เสียดายมัน
เด็ดดอก หมู่เดียวกันเดี๋ยวนี้พี่น้อง มันหายากเด้ มันตาบ่ดีก็บ่เห็น หายาก ดอกมันน้อย นี่ อีกดอกหนึ่ง ดอกนี้บักใหญ่ผมว่านี่
สี่ดอก สองดอกเลย
โอ้ย ขาบักยาวตัวนี้ ปลาแตกเลย มันอยาก โอ้ ตาบ่ดีก็บ่เห็นเนาะ เบิ่งหน่อยกว่า เพราะบ่พ้นขี้ตมขี้ดินซ้ำ อะไรอีก เคยเห็นดอกเดียวนี่
นี่สองดอก
เออ เก็บ
หาไว้แล้วมันบ่เห็นเห็ดอันนี้
แม่น ต้องได้เขี่ยไป ดอกนี้ก็งาม นี่แหละเขาเอิ้นว่าป่าแตกพี่น้องเอ้ย คันเห็นเห็ดปวกอันนี้นะ เขี่ยจนป่าแตก เอาบ่ได้เฮ้ย มีดมันจิ้มเลย ขามันใหญ่ ขามันใหญ่ เลิกเติบอยู่ เขี่ยจนหม่น มันออกย้ายไปบ่อนละจุ่มละจุ่มพี่น้อง นี่ ดินชุ่มอยู่ได้กัน ว้าย ยังคือมาแผ่แวะอยู่ดอกเดียวฮะ นี่ เห็นดอกเดียวพี่น้องเอ้ย ตั้งขมกอยู่ ดอกบักใหญ่ ถือกบ เนี่ย หักขามลง ดอกเดียวเนาะ ดอกบักใหญ่เลย นี่
เป็นกระแดงเลย
ส่องเข้ามา มาเห็นเห็ด คนมันมาน เห็ดกระแดงเนาะ
จุดลางมันแตกเขิบ
จุดลางมันแตกอยู่ ตึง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  ตึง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  โยโย นี่
โอ้ หมานเฉย
หมานเฉย
สิเมือแล้วก็ยังเห็นอยู่ มาเห็นบ่อนเก็บบ่อนเก่า
<laughs>
เจอกันกับบ่าวเอื้อพี่น้อง เพิ่นก็ได้บ่หลายปานใดดอก
พี่คนมันมานทางหลังมึงนะ แต่ว่าของเรามันดินชุ่มพี่น้อง ดินชุ่มแล้วมันอันดอกมันงามเบิ่ง
ของเฮามันอยากดอกแห้งเนาะ
มันมีดอกแห้ง จนได้นั่งเขี่ยหาพี่น้องเอ้ย <laughs> ส่ำใดส่ำหนึ่งบ่ได้เห็นเลย จ๊ะเอ๋ เห็นอีกแล้วพี่น้อง นี่ก็เหลือแต่ขาก็เอา ดอกมันอยากอันแตกแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันแข็งเลย
เฮาบ่ได้เขี่ยเนาะ
หมานหมานสองผัวเมียนี่ นี่
มื้ออื่นนี่บ่ได้แล้ว เห็ดมันกะแดง
บ่ได้แล้ว เหี่ยว เลาะเมือแล้วพี่น้องบัดนี้ หลายบ่อนซอดแหละ ซอดหั้นซอดพี้
เห็ดก็จะเบิดแล้วจ้ะ เฮาหาลัดหน้าเฮาเนาะเฮ้ย
แม่น
ย่างออกมาเห็นเขาเก็บอุ้มๆ อยู่ บ่กล้าเข้าไป
ย่านเขาเจ้าตื่นพี่น้อง <laughs> อึมๆ เก็บเห็ดสองคนเนี่ย เจ้าหาเห็ดจะจูบซิมกันอยู่ โอ้ย อย่าทำไงนำเด้
เฮามาลัดหน้าเฮา แต่ถ้าเฮาได้เก็บไปใช้
เจ้าลัดหน้าซุมเฮา เฮาลัดหน้าเขาเจ้า คนก็แตกสวดๆ อยู่พี่น้องเอ้ย สิไปทางใต้ก็คน ทางเหนือก็คน มื้อนี้ก็คนหลายเติบเลย เสียงอุ่มๆ ป่าแตกสวดๆ
แดดออก
แดดออกแล้วมื้อนี้แดด มื้อนี้แดด แดดเด้ แดดมาแต่เช้าๆ พี่น้อง แดดไว สวยไว
ตื่นตั้งแต่ตี 5 แล้วแต่ละมื้อ
มาแต่ตี 5 พุ้น เพื่อสิมาฮอด ส่วนหลายก็อยากพ้อแต่ดอกบานนะพี่น้อง ย่างเลาะ ย่างเลาะขึ้นไปอีกสิบ่พ้อบ่ อดทนอีกนิด เผื่อพ้อ
เข้าไปทางในบ่
เลาะเข้าไปบ่ ไป เลาะเข้าข้างในเผื่อเจอ เผื่อคนย่างกายบ่ เฮาย่างกายเมื่อวานยังบ่ได้พ้อเลยพี่น้อง บ่ได้เห็นเลย คันไผตาบ่ดีก็บ่ได้เห็ดอันนี้
แสดงว่าข้อยตาดี
โอ้ย ไผก็ตาดีเด้เฮา ย่างลงไปแล้วมายังพ้อเนาะ โอ้ เสียงมันเลยพี่น้อง เอิ้นกันเก็บเห็ดบัดนั้นนะ ย่างผ่านหน้ากันลง แม่น เขาเข้าเลิกหลายก็บ่พ้อ ไผก็เข้าเลิก
เบิดแฮงเลย เฮ็ดบ่ได้ หาบ่อนนั่งก่อน
หาบ่อนนั่งเล่นเด้อปะ
บ่อนนั่งกินขนมนมเนยก่อน มื้ออื่นคือสิบ่ได้มาเลยพี่น้อง
มื้ออื่นคือสิบ่ได้มาพี่น้อง บ่อยากไหวละ มันย่างไกล โคกใหญ่ เอาไปนั่งกินน้ำกินในก่อนปะ เด้นะตอน ขอน เอาซะ เดี๋ยวสิ บัดเมือเฮาสิย่างเลาะลัดเลาะเมือนี่พี่น้อง ลัดเข้าป่าเลาะเมือเนาะ คันสิพ้อ
ผู้รถเขาเจ้ามาจอด
เขาจอดนี่แล้วเขาหาลงไปนี่
คนแตกสุดๆ อยู่
เสียงรถบึนๆ อยู่บ่อนเฮามานะ
เขาได้เห็ดจักสองหมู่บ่
สองหมู่กับสามสี่จุ่ม
เนาะ เห็ด โอ้ เกือบมัน เดี๋ยว ได้แกงหนึ่ง เก็บบ่พอแกงเดียว
เกือบบ่พอแกงพี่น้อง <laughs> เห็ดมันก็ส่วนหลายก็อยากได้แต่ดอกบาน ดอกถือกรุ๊บเบิดแล้วเนาะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะมันจูมเด้ เมื่อวานได้ดอกจูมแหน่ อันนี้เมื่อมื้อนี้นะได้แต่ดอกบานกับดอกถือกรุ๊บ
นี่แหละเห็ดของเฮากับพี่น้อง พอแกงหน่อยหนึ่ง
พอได้แกงเนาะ ถือว่า
ก็สิบ่มาเลยแหละ
ถือว่าคุ้มอยู่ บ่เสียเที่ยวเนาะ ถือว่าบ่เสียเที่ยว
เฮาจะสิไปทางใด
นี่ ถือว่าหมานอยู่พี่น้อง
เฮาก็บ่ได้เลาะหลายบ่อนนี่เฮ้ย เนาะ
แม่น เฮาเลาะลอยลงมา ถือว่าบ่เสียเที่ยวเนาะ คุ้มอยู่ที่มามื้อนี้
สัมภาระเฮา ว่าสิเอาข้าว ข้าวก็ยังไม่ได้นึ่งมาสั่ง
กิน
เจ้า สวยเลยสิมือหาเกือหมูนี่
ยามนี่มันสวยไว ค่ำไว แป๊บเดียวแจ้งละ บ่คือยามมันดำนาเด้พี่น้อง ตี 5 ยังมืดอยู่เด้ เวลาไปหาเห็ดนี่ ยังได้เยื้องโคมอยู่เด้ คันเฮาออกตี 5 นานแจ้ง
ย่างข้ามเมื่อยก่อน ผู้ เสียงเขาเจ้าเอิ้นกันนะ แตก ป่าแตก ผู้
พี่ อยู่พี่อยู่
แล้วเขาเก็บหมู่ใหญ่
เขาพ้อเห็ด เออ หมู่ใหญ่เลย
เฮาบ่ได้ไปเก็บ
เฮาบ่ได้ไปส่องเบิ่งเนาะ แสดงว่าหมู่ใหญ่เติบเลยนี่ สองคนเขาเก็บ เก็บแต่เหิงนะ เอิ้นหมู่มาเก็บเลยสิ โอ้
ไปเก็บบ่
อือฮึ บ่ไปแล้ว
เนาะ พี่น้องจ้า เดี๋ยวมาฮอดนี้ สาวหลอยสิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้ส่ำนี้เด้อ พ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้อง ไปแล้วเนาะ สบายดี
สบายดี ฝากเป็นกำลังใจให้เด้อพี่น้อง
เบิดแล้วบัดนี้
เจอแต่ดอกบานดอกคือกรุบเบิดแล้ว ดอกจูมบ่พ้อเลย คันสิไปเก็บแล้วเขาเจ้า ยังเขาเจ้าตื่นพี่น้องเอ้ย
นมจ้ะ